สวัสดีครับทุกคน เฮียวิทย์นะครับนิสสันจิรดาออโต้กรุ๊ปนะครับสำนักงานใหญ่ลพบุรีนะครับวันนี้เฮียวิทย์มีมาแนะนำนะครับรถนิสสันอีกหนึ่งรุ่นนะที่ประหยัดนะครับประหยัดแบบสุดๆมากนะครับนั่นคือนิสสันอัลเมร่านะครับรุ่น VL คันนี้นะครับราคา 655,000 บาทนะครับโปรโมชั่นร้อนแรงตอนนี้เลยนะครับดอกเบี้ย 0% 48 งวดนะครับ ตาม ที่กำหนดนะครับหรือจะเลือกรับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ดอกเบี้ยเพียง 1.29% นาน 48 เดือนนะครับ ความปลอดภัยนิสสันอัลเมร่ามีให้เยอะ สอบถามมาได้ครับ ทักมาได้เลย ID Line ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ 0661058088 นะครับ หรือติดต่อผ่านเพจนิสสันจิรดาออโต้กรุ๊ปลพบุรีได้เช่นกันนะครับ สวัสดีครับ